ก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับ วันนี้เรามาดู nissan cefiro นะครับ A33 นะครับรถปี 2004 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ เปิดแอร์เรียบร้อย มาดูความเย็นที่ได้นะครับ รถคันนี้เลขไมล์นะครับ 341,591 กิโลเมตรนะครับ โอเคครับ นี่เลยนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่ 37.1 องศานะครับ โอเคครับ มาดูค่าเกจนะครับ ด้าน suction เหลืออยู่ที่ 2 psi นะครับ high side อยู่ที่100ประมาณ 110 psi นะครับ โอเคครับ นี่ดูนะครับ นี่น็อตยึดหน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่มีมานะครับ โอเคครับ นี่ดูบริเวณคอมเพรสเซอร์นะครับ จะเห็นว่ามีสีเขียวนะครับ เป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้นะครับ ท่อใหญ่นะครับ ขยับได้นะครับ แล้วก็ ท่อน้ำยาแอร์กลางนะครับ รั่วซึมครับ เดี๋ยวจะทำการ ตัดต่อเชื่อมสายให้นะครับ นี่นะครับ น้ำมันถอด สายกลางออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะทำการตัดต่อเชื่อมสายให้ใหม่นะครับ โอเคครับ ก็เป็นสภาพสายกลางที่ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ด้าน discharge นะครับ เดี๋ยวทำการเชื่อมสายให้ใหม่ครับ
ครับ ตอนนี้เราก็จะทำการตัดต่อเชื่อมสายนะครับ
โอเค เชื่อมเรียบร้อยนะครับ นี่เลย นี่ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการตัดต่อเชื่อมสายนะครับ ประกอบนะครับ แล้วก็ย้ำสายนะ เดี๋ยวจะทำการประกอบครับ โอเคครับ ร้อยครับ นี่ผมก็ทำการติดตั้งสายกลางหรือว่า ท่อแอร์ด้าน discharge เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ นี่เลย นี่ผมก็ทำการยึดหน้าคลัตช์ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แน่นเรียบร้อยครับ โอเคครับ นะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ 30,000 กิโลนะครับ โอเคครับอันนี้คอมเพรสเซอร์ทดแทนในระบบครับเกตนะครับ หลังจากที่ทำการแก้ไข setup ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ด้าน suction นะครับ อยู่ที่ 36 นะครับ high side นะครับ อยู่ที่ประมาณ 180 นะครับ โอเคครับ ความเย็นในห้องโดยสารลงมาที่ 8.5 องศาครับ โอเคครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ